ไม่คิดว่าผู้ใหญ่จะพูดถึงอุ๋งอิ๋งแบบนี้ ผู้ใหญ่เว้าถึงอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งแบบใดนั้น ก่อนอื่นต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไทยสีเกด ชาแนล สวัสดีไปยังแฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง แฟนคลับ FC หล่าน้อยอุ๋งอิ๋งสู่คู่สู่คนนะครับเด้อ มาพบมาพ้อกันครับพี่น้องทางช่องไทยสีเกด ชาแนล ในเวลา 9 นาฬิกา 54 นาที เมื่อคืนเป็นจังได๋แน่นอครับพี่น้องป้องปายมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ ม่วนซื่นโฮแซว มื้อวาน พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำสังเกตบ่ครับว่า เป็นวันพระวันธรรมัสสวนะ ในส่วนตัวครับ วันพระวันธรรมัสสวนะนี่ หล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง สุ้มเสียงจะเต็มเปี่ยม เต็มกว่าทุกมื้อ เว้าง่ายๆครับ ถ้าเป็นความเชื่อเนาะ ส่วนบุคคล บารมีเต็ม ร้องออกมาแนวใดกะม่วน สุ้มเสียงมีพลัง สุ้มเสียงมีเสน่ห์กว่าทุกๆวัน นั่นคือหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งแสดงมื้อคืนเนาะ ที่วัดแจ่มอารมณ์ อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ด พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ อู้ อาญะ ฮ้านค้าฮ้านขาย ขายดิบขายดีครับพี่น้อง พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ มาอุ่นหนาฝาคั่ง ขนาดสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปเล่นหว่าง 2-3 มื้อที่แล้ว แต่มื้อคืนยังอาญะคือเก่า มาว่าฮอดจอดถึงเรื่องราวของพ่อผู้ใหญ่ พ่อผู้ใหญ่บ้านนี่แหละครับ วัดแจ่มอารมณ์นี่ล่ะ เพิ่นว่าฮอดจอดถึงหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งแนวใด พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำไปฟังนำกันครับ
เที่ยวไปปีนี้
โอ้ย ตั้งแต่เริ่มแรกเลย
ปีนี้ได้เบิ่งเที่ยวไปหน้าเวที
ได้เบิ่งนี่ เบิ่งหลายบ่อนอยู่
อ๋อ ไปเบิ่งหลายหม่องอยู่
เออ เอ้า ตัวน้ำตาไหลว่าได้ยินเมื่อคืนว่าคาถาอุ๋งอิ๋งเนี่ย
อ๋อ
คาถาอุ๋งอิ๋ง โอ้ ว่าไปจับมืออยู่บ่เรื่อง
บ่เชื่อก็เป็นตาเชื่ออยู่แล้วพ่อเนาะ
แม่นๆ ตัวน้ำตาไหลเลย
เพราะว่าเขาได้ยินข่าวว่าพายุสิเข้า 3 มื้อว่าซั่น
แม่นๆ ไปขอเมื่อคืนนี่แหละ
จังใดก็ให้พ้นมื้อนี้ไปก่อนเนาะพ่อเนาะ
มื้อนี้ เพราะว่ามันที่มหาวันนั้นตก
เออ
นั่นล่ะครับพี่น้อง สุ้มเสียงของผู้ใหญ่บ้าน บ้านสงยางเนาะ เพิ่นได้เว้าถึงหล้าน้อยอุ๋งอิ๋ง น้ำตาละ น้ำตาสิไหล เพราะหยังครับ มื้อวานพี่น้องป้องปายมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ กะคงสิฮู้ว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพง และก็บ่ได้เล่นทางกำอำเภอพุทไธสงเนาะพี่น้อง เนื่องจากว่าพายุเข้า ทางผู้ใหญ่บ้านก็ได้แล่นไปบอกไปกล่าว ตามความเชื่อของชาวบ้านเฮาเนาะ คือศาลปู่ตา พร้อมกับเอ่ยอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง คาถาหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งซอยแหน่เด้อ อย่าให้มันตก อย่าให้มันลง ให้เลยวันที่ 15 ไปก่อนจั่งลง ให้มันเก็บของแล้วเวียกแล้วงานเป็นที่เรียบร้อย นั่นครับ เห็นบ่ พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ แฟนคลับ FC หล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง มีทุกสถานะ บ่ว่าจะเป็นทหาร ตำรวจ อบต. อบต. หมู่นั้น ทางนี้เป็นผู้ใหญ่บ้าน ออกปากเองว่าน้ำตาจะไหล เมื่อเอ่ยถึงหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง บ่เชื่อก็ต้องเชื่อ แต่ก็บ่ได้บังคับให้ไผมาเชื่อนำเด้พี่น้อง เพราะนี่มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคล เพิ่นมีความเชื่อของเพิ่น เพิ่นมีความศรัทธาของเพิ่น นี่ล่ะครับ เป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์ ฟังแล้วก็เป็นปลื้มที่มีผู้หลักผู้ใหญ่หลายผู้หลายคน ออกมาเว้าฮอดจอดถึงอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งไปในทิศทางเดียวกัน บ่แม่นว่าให้มางมงาย แต่เว้าเรื่องที่มันเกิดขึ้นกับพ่อผู้ใหญ่และอีกหลายๆ คนที่เพิ่นเว้ามา เพิ่นเว้าตามความเชื่อของเพิ่น เพิ่นเชื่อว่าหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งเป็นผู้จั่งซี้ เชื่อว่าคาถาอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งเป็นคาถาศักดิ์สิทธิ์ โตนั้นมันก็เป็นความเชื่อของเพิ่น เพิ่นนำมาบอกเล่า มาเล่ามากล่าวให้มิตรหมอแคนแฟนหมอลำ ไทสีเกด ชาแนล ก็เลยได้หยิบยกเอามาให้พี่น้องได้ฟังนำกัน ว่าคาถาอุ๋งอิ๋ง มีหลากหลายคนที่นำเอาไปใช้ นำเอาไปประพฤติ นำเอาไปปฏิบัติ นำเอาไปเว้าฮอดจอดถึง พร้อมกับเว้าถึงความสำเร็จของเจ้าของที่ได้เอื้อนเอ่ยถึงคาถาหล้าน้อยอุ๋งอิ๋ง นี่ครับ ความพิเศษของหล้าน้อยอุ๋งอิ๋ง ความอัศจรรย์ของหล้าน้อยอุ๋งอิ๋งที่ไม่เหมือนศิลปินคนใด พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำหลายผู้หลายคน เคยเห็นมิตรหมอแคนแฟนหมอลำไปบนบานศาลกล่าว ไปร้องขอกับศิลปินคนอื่นบ่ครับ แบบอีหล้าน้อยอุ๋งอิ๋ง ขอให้โชคดี ขอให้ร่ำ ขอให้รวย ขอให้เบิดหนี้เบิดสิน ขอให้ได้รับตำแหน่งสอบนั่นสอบนี่ได้ ขายที่ขายทางได้ พี่น้องลองคอมเมนต์มาเบิ่งครับว่าไปพบเจอคนใดที่เอื้อนเอ่ยถึงศิลปินในแวดวงการหมอร้องหมอลำแบบอุ๋งอิ๋งอย่างนี้ ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นยังน้ำตาซึม เมื่อเอื้อนเอ่ยถึงอีหล้าน้อยอุ๋งอิ๋ง ด้วยความปลาบปลื้ม ด้วยความดีอกดีใจ กับสิ่งที่มันได้เกิดขึ้นกับเพิ่นเอง มื้อแลงอย่าลืมอย่าพลาดครับ ไปให้กำลังแรงเชียร์แรงใจหล้าน้อยอุ๋งอิ๋ง บ้านหนองสร้างไพร ตำบลประโค อำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานี อยู่ดีมีแฮง พ้อกันคลิปหน้า ขอบคุณที่มาเบิ่งมาแยง สบายดีครับผม